สวัสดีค่ะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่หลงไหลในศาสตร์ของไพ่ยิปซีนะคลาส Master Universe Tarot นะคะ รุ่นนี้เหมาะแล้วนะคะกับคุณคลาสนี้ออกแบบมานะคะสำหรับเปลี่ยนมือใหม่ให้เป็นมืออาชีพนะคะ แล้วก็คลิปนี้จะขออธิบายนะคะ เยอะหน่อยกับ detail เนาะเพราะว่ายังไงก็ได้ออกมาพูดคุยกันแล้วนะคะ คลาสนี้จะเหมาะกับใครเหมาะกับตั้งแต่ คนที่ไม่มีทักษะเลยก็ได้นะคะ แล้วก็คนที่อยากจะต่อยอด หรือว่าอยากจะพัฒนา อยากอ่านไพ่แบบ deep อยากอ่านไพ่แบบรู้เรื่องเข้าใจง่าย แล้วก็นำไปใช้งานได้จริงนะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะ แต่ทุกๆรุ่นนะออกแบบมา คุณสามารถนะคะดูดวงเป็นภายในคลาสเลย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ สามารถต่อยอดเอาไปประกอบอาชีพได้อะเรามาดูกันนะคะว่าคุณจะได้อะไรบ้างนะคะ เอาเป็นว่า อาจจะเหมาะกับคนที่กำลังตามหานะคะ สิ่งที่ตัวเองหลงไหลนะคะ และอยากจะต่อยอดว่ามันใช่หรือเปล่า หรืออาจจะเหมาะกับคนที่อยากจะ ลงมือทำกับ passion ของตัวเองอย่างจริงจัง มาดูสิคะว่าใช่สิ่งที่คุณตามหาหรือเปล่า โอเค ก่อนอื่นเลยนะคะ สิ่งที่คุณจะได้วันที่คุณสมัครก็คือ แน่นอนคุณจะได้ไพ่หนึ่งสำรับนะคะ เป็นแบบฝึกซ้อม แล้วก็จะได้เอกสาร นะคะ เราก็จะได้คลิปเตรียมตัว 3 คลิปนะคะ ให้คุณไปฟังแบบปรับพื้นฐานนะคะ ชิลๆเลย แล้วก็ อันนี้เป็นรุ่นสุดท้ายนะคะ ที่จะมีให้คือสร้อยหินนะคะ คุณสามารถเลือกได้ว่าคุณอยากจะได้เส้นไหนนะคะ ถ้าสมัครมาก่อนถ้ายังไม่เต็มเนาะ ก็มีสิทธิ์เลือกได้นะคะ อ่ะ lapis lazuli นะคะ หินแห่งแบบ wisdom นะคะ แล้วก็ Hawk Eye นะคะ อันนี้จะเกี่ยวกับสมาธินะคะ การพยากรณ์หรือว่าป้องกันคุณไสยมนต์ดำ ส่วนตัวนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับตาที่3นะคะ หรือว่าอุดรอยรั่วทางการเงินนั่นเองนะคะ หรือหินที่เกี่ยวข้องกับปัญญาญาณเช่นกัน whatever นะคะ นี่เป็นของขวัญให้เนาะ อ่ะมีใบประกาศนียบัตรให้ แล้วที่สำคัญนะคะ และตลอดระยะเวลาการเรียนการสอนเนี่ย เราจะอัดคลิปไว้ให้คุณสามารถไปทบทวนได้ตลอดชีพเลยนะคะ อ่ะโปรแกรมนี้นะคะออกแบบมาเพื่อให้ทุกคนนะสามารถที่จะ ดูดวงเป็นภายในห้องเลย แล้วก็ตลอดระยะเวลาแน่นอนเราก็จะมีแบบ training นะคะ training ก็จะเยอะหน่อยฝึกฝนเวิร์กช็อปไปด้วยกันนะคะ เนื้อหานะคะฟังก่อนเนื้อหาก็คือจะมีตั้งแต่ basic ขึ้นไปเลยนะคะ ความเป็นไปความเป็นมาของไพ่แต่ละใบอย่างละเอียดความหมายนะคะ แล้วก็ความหมาย normal ทั่วไป แล้วก็ความหมายสายจิตวิญญาณที่เป็น keyword นะคะ ที่หมอโบแบบเจาะจงพิเศษให้นะคะ แล้วก็รวมไปถึงไม่ว่าจะเป็นแบบสัญลักษณ์นะคะ สัญลักษณ์เทพ สัญลักษณ์แบบ angel number หรือว่าสัญลักษณ์จาก spirit หรือรวมไปถึงการหานะคะ การหาแบบว่า detail ในไพ่อะไรอย่างเงี้ย การใช้ความหมายเอาดึงออกมาใช้ยังไง จะ healing ยังไง สัญลักษณ์ของ angel สัญลักษณ์ของการ healing เป็นยังไง นะคะธาตุราศีนะคะวันเกิดอารมณ์อะไรต่างๆนานารวมทั้งประเทศด้วยนะคะต้องบอกว่าเป็นระดับ master ที่ Exclusive อยู่ในนี้ไม่มีแบบไปสอน Exclusive แล้วแบบว่าเปิดห้องเพิ่มไม่มีนะคะคือทุกอย่างจบอยู่ในนี้ all in one เลย นะคุณจะสามารถแบบ ตอบโจทย์ได้ทุกเรื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นงานเงินสุขภาพโชคลาภหรือรวมไปถึงนะคะการ healing สายจิตวิญญาณเราสอนจักระนะคะพื้นฐานจักระทั้ง7ให้ด้วยเพื่อที่เราสามารถใช้งานกับตัวเองได้แล้วก็ปรับนะคะปรับเอาไป adapt ใช้กับศาสตร์ของไพ่ทั้ง78ใบได้ด้วยนะคะอันนี้คือ amazing มากๆแล้วที่สำคัญนะคะสอน how to สอนแนวทางนะคะสำหรับคนที่มาทางแบบกฎของแรงดึงดูดหรือว่าสายจิตวิญญาณการตื่นรู้อะไรอย่างเงี้ยคือต้องบอกว่ามาไขความลับไปด้วยกันนะคะแล้วก็ เชื่อมต่อกับพลังนะคะพลังงานของไพ่พลังงานของคุณนะคะคุณสามารถเช็คพลังงานได้นะคะให้กับตัวเองให้กับคนอื่นช่วยเหลือคนอื่นได้หรือใช้ passion ของตัวเองนะไปต่อยอดเป็นรายได้เสริมหรือว่ารายได้หลักในอนาคตก็ได้เช่นกันนะคะเพราะว่าหมอโบจะสอน Exclusive นะคะการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ให้คุณด้วยนะคะตั้งแต่ ตั้งกล้องยังไงอะไรอย่างเงี้ย พูดแบบไหนนะคะแล้วก็ดึงศักยภาพของคุณให้กล้านะคะกล้าที่จะเปลี่ยนกล้าที่จะลงมือทำนะคะตั้งแต่แรกเลยนะคะแล้วก็ก้าวข้ามผ่านนะคะความกลัวของตัวเองหลายคนนะคะเรียนมาแล้วหลายที่หรือว่าครูพักลักจำมาแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะนำมาใช้แล้วก็ใช้งานจริงได้ยังไงมันไม่ได้ยากนะคะมันไม่ได้ยากมันง่ายมากๆเลยนะคะถ้าคุณกำลังตามหาแบบว่าอะไรที่คอร์สอะไรที่ตอบโจทย์ได้หมดนะคะนอกจากคุณจะดูดวงไปแล้วคุณยังได้ปรับนะคะวิสัยทัศน์ของคุณคุณยังได้แบบ เหมือนพร้อมที่จะเปลี่ยนชีวิตนะจริงๆนะคะสำหรับคนที่แบบว่าตามหากันเจอนะหวังว่าเราจะเจอกันนะคะในคลาสนี้คือสนุกมากๆเลยนะคะทุกรุ่นเนาะเราจะเรียนกันเต็มๆนะคะ5วันนะคะสอนสดนะสอนสดผ่านซูมแต่ว่าอัดวิดีโอไว้ให้นะคะ3วันแรกจะเป็นเนื้อหาเต็มๆแล้วก็เวิร์กช็อปอีก2วันสุดท้ายจะเป็น follow up นะคะสามารถเช็คกับแอดมินได้นะคะตารางวันเนาะ follow up ก็จะแบบมีสอนนะคะแล้วก็เก็บตกแล้วก็สอนการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะคะแล้วก็เจาะ deep ในเรื่องของจิตวิญญาณถ้าใครแบบว่าอยากจะ exclusive อะไรอย่างเงี้ยต้องขอคนที่ตั้งใจจริงๆนะคะเพราะว่าหมอโบแบบออกแบบโปรแกรมนี้เพื่อ ตั้งใจที่จะให้จริงๆนะคะตั้งใจที่จะให้จริงๆแล้วก็เป็นแบบว่า อะไรที่เพิ่มเติมมานะคะที่หมอโบแบบศึกษาหาข้อมูลหรือว่าเรียนรู้อะไรมาเนี่ยหมอโบก็จะให้แบบไม่มีกักนะคะตามนั้นเลยให้แบบไม่มีกักสอนแบบไม่มีกักดังนั้นขอคนที่แบบเฮ้ยซื่อสัตย์กับความต้องการของตัวเองแล้วก็จริงใจนะคะหวังว่า แบบความชอบดึงดูดความชอบเนาะหวังว่าเราจะได้เจอกันนะคะตอนนี้ ห้องที่1นะคะน่าจะเต็มแล้วแต่คุณลองเช็คมาได้เพราะว่าว่างอยู่2ที่นั่งนะคะว่าง2ที่นั่งห้อง1เราจะเรียนกัน6 7 8มิถุนายนนะคะส่วนห้องที่2เราจะเรียนกัน26 27 28 วันนี้แหละปลายเดือนมิถุนายนดังนั้นเราจะแบ่งออกเป็น2ห้องนะคะ ต้นเดือนแล้วก็ปลายเดือนถ้าคุณนะคะแบบว่าเอ๊ะดูแล้วแมทแล้วอะไรเงี้ยดูเช็คโปรโมชั่นแล้วก็ทักมาได้เลยนะคะแล้วก็พร้อมแบบรับของขวัญไปได้เลยนะคะเพราะว่าปีนี้หมอบัวสอนแค่3ครั้งนะคะนี่เป็นครั้งที่2อีกครั้งหนึ่งนะจะเป็นช่วงปลายปีนะคะ หวังว่าเราจะได้เจอกันนะคะดูดวงส่วนตัวนะมีแน่นอนนะคะอยู่ในคาบที่4คาบที่5นะคะก็ ฝากไว้แค่นี้นะคะติดต่อนะคะหาที่ LINE นะคะ Official เท่านั้นนะคะไม่ต้องทักมาที่Messenger นะคะต้องทักที่ LINE ใหญ่เท่านั้นนะคะโอเคนะคะหวังว่าเราจะได้เจอกัน love love ค่ะ